ขอเหตุผลไปอ้อนแฟนซื้อบลูทูธติดหมวกกันน็อกกันหน่อยค่ะ แนะนำกันเลยค่ะสำหรับบลูทูธในราคาเริ่มต้น 1,680 บาท เป็นบลูทูธติดหมวกกันน็อกน้ำหนักเบาดีไซน์สวย ฟังก์ชันถือว่าพื้นฐานครบเลย รับสายเรียกเข้าฟังเพลง ฟัง map แล้วก็อินเตอร์คอมได้เลยสายเรียกเข้าได้เลย
รับค่ะบอก
ไม่ต้องกังวลแล้วว่ามีสายเรียกเข้าไม่สะดวกรับ รับไม่ได้รับเลยค่ะ กดรับได้เลย และสามารถฟัง map ไม่หลงทางอีกแล้วค่ะ ไปรับแฟนได้สบาย และด้านหลังมาพร้อมกับปุ่มเพิ่มเสียง ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะได้ยินไม่ชัดเพิ่มเสียงลดเสียงจากตัวเครื่องได้เลย รองรับการใช้งานฟังเพลงด้วยนะ ฟังเพลงสบายๆในช่วงเวลาอากาศร้อนแบบนี้ ตัวเครื่องก็จะมาให้เลือกเลยจะเป็นสีดำหล่อแบบเท่ๆเรียบๆและสีชมพูโทนพาสเทลพิเศษก็เอาใจสาวๆเลยค่ะแล้วมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5.2 ด้วยนะคุณ มาพร้อมกับสายชาร์จ Type C และสินค้ารับประกันให้คุณ 1 ปี พร้อมบริการดูแลคุณหลังการขายด้วย และนี่คือเหตุผลง่ายๆเลยที่คุณจะไปอ้อนแฟนที่จะเป็นเจ้าของค่ะ